Walk with God โดยคริสตจักร พระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เศษอาหารของการทรยศ สุภาษิตบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะสำแดงความลำเอียงก็ไม่ดี คนอาจจะทรยศเพราะอาหารชิ้นหนึ่งก็เป็นได้ บางคนก็จะทำผิดเพราะเพียงเศษอาหาร นี่คือภาพของหัวใจที่ขายความสัตย์ซื่อในราคาที่ต่ำเสียจนสวรรค์ต้องร้องไห้ สิ่งเล็กน้อยที่โลกมองว่าไม่สำคัญ ผลประโยชน์เล็กๆ คำชมสั้นๆ หรือการยอมรับจากมนุษย์ กลับทำให้หลายคนหันหลังให้กับความจริงของพระเจ้า จงระวังเศษอาหารแห่งการประนีประนอม ที่ศัตรูยื่นมาให้ เพราะซาตานไม่จำเป็นต้องใช้ทองคำเพื่อทำลายเรา มันใช้เพียงเศษขนมปังที่เราโหยหามากพอจะลืมพระวจนะของพระเจ้า ผู้ที่ยอมละทิ้งความยุติธรรม เพราะกลัวจะสูญเสียผลประโยชน์ กำลังเดินบนหนทางเดียวกับยูดาสอิสคาริโอต ผู้ขายพระคริสต์ด้วยราคาเพียง สามสิบ เหรียญเงิน การเข้าข้างคนใดคนหนึ่งก็ไม่ดี พระเจ้าทรงเรียกเรามาเป็นผู้สัตย์ซื่อ ไม่ใช่ผู้ลำเอียง พระองค์ไม่ทรงต้องการผู้รับใช้ที่พูดตามใจคน แต่ทรงต้องการผู้ที่พูดตามใจพระองค์ แม้คำพูดนั้นจะทำให้เราต้องยืนอยู่ลำพังท่ามกลางความมืดของโลก เพราะผู้ที่ยืนอยู่ฝ่ายพระคริสต์จะไม่สั่นคลอน แม้โลกจะหันหลังให้กับเขาก็ตาม วันนี้ขอพระเจ้าทรงเผาหัวใจเราด้วยไฟแห่งความสัตย์ซื่อ อย่าให้เศษอาหารแห่งโลกนี้ทำให้เราหลงลืมความยิ่งใหญ่ของมื้ออาหารในอาณาจักรของพระองค์ ขอให้เราเป็นผู้ที่ยืนหยัดในความจริง แม้จะต้องสูญเสียทุกสิ่ง เพื่อว่าในวันสุดท้าย พระองค์จะตรัสกับเราอย่างอ่อนโยนว่า เจ้ามิได้ขายความสัตย์ซื่อเพียงเพื่อเศษอาหาร เจ้าจะได้นั่งร่วมโต๊ะกับเราในอาณาจักรนิรันดร์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ